โอ้ my god
โอ้
คือคำเดี๋ยวนะคำว่าอิเซไคมันคือมันต้องมีการย้ายโลกใช่ไหม
มันต้องมีการย้ายโลก
ไม่ใช่แค่การอยู่โลกแฟนตาซีอยู่แล้ว
นึกออกไหมมันคือโลกใหม่
ไปโลกใหม่
ต้องไปโลกใหม่
เฮ้ยเราแบบเป็นศูนย์มากเลยอย่างเงี้ยแต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้อ่ะ
เอาถ้าไม่รู้เราอาจจะไม่ตอบไปก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวก็เสียเปรียบเปล่าๆใส่ศูนย์ไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงอะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับคุณน็อตบ้านกูเองค่ะ
เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
๊เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีเรานะคะ
กลับมาอีกแล้วครั้งนี้จะกลับมาชนะแน่นอน
โอ้ยเขาก่อนชนะปะ
ใครแล้วแพ้แค้นมากมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง เฉือนนิดเดียวเฉือนนิดเดียวจริง
โดนลงโทษปะคราวที่แล้วไม่
โดนลงโทษแต่อร่อยนะครั้งที่แล้ว
อ๋อ
ไม่รู้มันเป็นน้ำปั่นเหมือนที่เราจะกินกันอยู่เลย
นี่คือสั่งน้ำมากินกันอยู่นะคะ
โจทย์รอบนี้วัดความรู้จริงๆอยู่
อ๋อถ้าไม่มีความรู้จริงๆอ่ะ
ก็โดนไง
อ๋อ
อ้าว
ก็โดน
โอเค
โจทย์วันนี้คืออนิเมะเรื่องนี้มีอะไรเหมือนกัน
โจทย์ทายความเหมือนนะคะ
โอเค
น็อตคิดว่าวันนี้เกมจะยากไหมคะ
คิดว่าน่าจะพอได้อยู่นะดูจาก EP ที่แล้วอ่ะเราไป
อุ้ยเขาทำกันบ้านมาก่อน
ดูมาก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ
โอเคครับอ่ะ
เดาสุ่มข้อไหนไม่ได้เดาสุ่มเลย
ยากกว่า EP ที่แล้วไหม
หนึ่ง step
ง่ายขึ้น โอ้โห หนึ่ง step ยากขึ้น
นะ
โอเค
step เดียว
ได้
น่าจะมีได้เดาอยู่นั่น
คือจากคราวก่อนที่เราเจอกันเนี่ยตอนนั้นเราผมยาวน็อตผมสั้น
เออว่ะ
เจอกันรอบนี้สลับกันอันนี้น็อตผมยาวแล้วเราผมสั้นแทนนะ
สลับกันนะ ส่วนพี่ชาร์ปทรงเดิมเป๊ะเลย
ตรงเดิมฮะ
แต่ไม่ใส่แว่น
ใช่
เพิ่มเติมคือเลสิกแล้ว
ใช่ตอนนั้นยังไม่ได้เลสิก
เอ๊ะไม่รู้ช่างเถอะ
ไม่แน่ใจ
อ่ะเราพร้อมโจทย์หลังจากนี้
พร้อม
อ๋อ
ความเหมือนกันเนี่ยมันมาจากเป็น point of view ของทีมงานนะเพราะว่าในทุกๆโจทย์เชื่อแหละว่ามันมีหลายมุมให้มันลิงก์กันได้เนาะแต่ว่าเพื่อการเป็นเกมแล้วมีกติกาในการนับคะแนนได้เนี่ยก็อาจจะแบบขอยึดหนึ่งอย่างที่ทีมงานเรายึดมา
อ่า
เดาใจทีมงานให้ได้
นะสมมุติเราเจอโจทย์แล้วเราคิดว่ามันเหมือนกันในเรื่องอื่นน่ะแต่คำตอบที่ถูกต้องเป็นของทีมงาน
ได้
โอเคมางั้นพร้อมนะทุกคน
พร้อมค่ะ
ครับ
โอเคโจทย์ข้อที่1มา
ไม่ต้องรีบกดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องรีบกดอันนี้เดี๋ยวจะให้เขียนคำตอบ
เขาได้ตอบ
อ้าวนี่คำตอบปะเนี่ย
คำถามอันนี้คำถาม
ทุกคน
อ้าวก็ไม่ยากนี่
ตัวละครในอนิเมะที่ใช้พลังเดียวกัน
ถ้าบอกก่อนอ่ะเข้าก่อนอ่ะเปิดภาพเฉยๆเลยปะ
เราให้เดาเอง
ไม่เขาที่แล้วก็บอกโจทย์ก่อน
อ๋อเหรอ
บอกโจทย์ก่อน
เออใช่เหรอ
ใช่
เธอเราอาจไปเล่นอีกรายการหนึ่งแล้วเราก็ลืม
อ๋อเราไปเล่นหลายที่อย่างนี้อ๋อ
เออเราไปเล่นหลายที่มา
กิจกรรมมันเยอะ
อ่ะโอเคโจทย์ข้อนี้คือตัวละครที่มีพลังเหมือนกันอ่ะโจทย์มา
เออ เอามาฮะ
ตอนเนี้ยในตาเราเป็นเหมือนตัวละครช่องซีเลย
เหมือนกันเลยอ่ะ
ไร้เงา ไร้เงาตา
โอ้มีหลายเรื่องที่ไม่
อุ้ย
ตัวละครอะไร
ได้ดูอ่ะ
ยากนะเนี่ย
เหมือนกันหรอ
ไม่ได้บอกว่าพลังอะไรไงต้องเดาใจทีมงานว่าทีมงานหยิบพลังอะไรมาอะไร
เป็นพลังกุลสตรีเหมือนกันได้ไหมอย่างเงี้ย
พลัง
ไม่ได้ข้อบีผู้ชาย
ก็จะได้มีหนึ่งอันที่ไม่ใช่ไง
มันก็ตรงไปซอฟ
พลังเหมือนกันอ๋อเดี๋ยวนะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ผมเดาแล้วกันนะเดาแล้วกันคิดว่าน่าจะ
เฮ้ยเราไม่รู้เลยจริงๆนะเนี่ยข้อ F มาจากเรื่องอะไรอะคะ
Black Clover ใช่ไหม
ใช่รู้เลยว่าเดี๋ยวพอเอาพี่น็อตมา EP เนี้ยพี่น็อตให้ข้อมูลแทนให้ได้
เฮ้ย
พี่น็อตคะข้อ A มาจากเรื่องอะไรเหรอคะ
มาจากโคโนซึบะ
ข้อ B ล่ะคะ
มาจากเจ็ดบาป
ข้อ C อะค่ะ
แฟรี่เทล
ข้อ D ค่ะ
เซเลอร์มูน
ข้อ E
มาฮิโร่คาเดเมีย
เหมือนเขาเล่นอยู่คนเดียวเลยซอฟ คือเราเดาๆไปเลยซอฟ
นี่เบียวมากเลยเนี่ย
เฮ้ยวันนี้มงต้องลงที่พี่น็อตแล้วนะ
มันต้องมาแล้วโอ้แต่อันนี้มันเป็นการตีความนะเพราะว่าเอาจริงพลังที่ออกมาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าแบบ
จริง
อะไรที่นับว่าเป็นพลังเหมือนกัน
เฮ้ย
ผมตอบพี่คิดว่าน่าใช่ตอบไปแล้ว
ต้องโดนลบคะแนนแล้วมั้งเนี่ย อ่า
มา
พร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวนับ3 1 2 3เปิด
เย็น
ถามก่อนทุกคนคิดว่าพลังอะไรกัน
คิดว่าเป็นพลังเวท
พลังเวทตอบช้าป่ะ
เราคิดถึงพลังที่แบบต่อสู้ไม่ประชิด
อ๋อโอ้โห
ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่แบบเอ๊ะอย่างเงี้ย <laughs> นึกออก้ว่าหรือมันก็คือเวทต่อสู้ไม่ประชิด
โอ
เราเดาจากคนที่เรารู้จักแค่นั้นเลยใช่
ชาบคิดว่าพลังอะไรชาบคิดว่าพลังอะไร
เวท
เดี๋ยวตอนเฉลยเนี่ยจะมีภาพที่ทุกคนกำลังปล่อยพลังอยู่แล้วทุกคนจะรู้ว่ามันคือพลังอะไรกันแน่3 2 1เฉลย
A C
อ๋อพลัง น้ำเหรอ
C F
พลังน้ำ
น้ำ
อ่า
พลังอ๋อ พลังน้ำ
พลังน้ำก็จะมี A กับ D ด้วยใช่ไหมโอ้และไอใช้พัดปล่อยน้ำ <laughs> คือจำได้แต่ว่ามันตลกตลกอ่ะไม่
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
ได้จำมันใช้พลังเลย
เฮ้ยถ้าเกิดว่าจริงๆ
มันปล่อยน้ำได้
อ่ะแต่อย่างน้อยยังได้คะแนนยังได้
แต่ชื่อมันเป็นเทพีแห่งน้ำ
อุ้ย
เฮ้ยแต่ว่าข้อนี้ทุกคน
ได้ 3คะแนนเลยดิ
ได้คะแนน
ใช่
เอ้ย
ได้3คะแนนเลย
ข้อแรกผ่านมานะคะชาร์ปกับคุณน็อตนะคะได้คนละ2คะแนนแล้วซอฟได้3คะแนนค่ะ
เอ
ตอนแรกกะไม่ตอบแล้วเนี่ย กะศูนย์
แต่เอาจริงๆคือไม่คิดถึงความเป็นน้ำเป็นไฟเลยเนาะ
คือแบบ คือบางตัวจำไม่ได้ว่าเขามี character เป็นน้ำด้วยซ้ำไป
อืม
อ่ะโอเคพร้อมนะข้อต่อมา
ตัวละครใดต่อไปนี้ใช้อาวุธเดียวกัน
ใช่อาวุธเดียวกันไม่บอกว่าอาวุธอะไร
โอเค
พร้อมนะ3 2 1โจทย์มา
โอ้โห
ไปไงหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลย
เอารู้แล้ว ชัดเลย
ใครบ้างอ่ะหรือว่ามันคงไม่ easy แบบใช้ดาบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยข้อ F จากเรื่องอะไรอ่ะเราไม่เคยดู
บลีด นี่
บลีดเหรอ
ตอบผิดก็โชว์ความรู้ไปก่อนตอนนี้
<laughs> บลีดเหรอคนนี้เขามันถามไม่ได้ใช่ไหมล่ะเด้อบลีด
<laughs>
ชายหาดมรณะ
บลีดอ๋อ
อิจิโกะอิจิโกะ
อิจิโกะ
อิจิโกะเอ๊ะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ก็บลีดปะ
เรื่องไหนอะ
ที่ชอบมีมีม แก๊กๆเยอะๆอ่ะที่เคยล้อเลียนหลายๆเรื่อง
หัวส้มใช่ไหม
ใช่
ไอ้นั้นกินธรรมะ
อ๋อนั่นกินธรรมะ
อ๋อกินธรรมะกินธรรมะก็ข้อ
เนี่ย
E เนี่ยข้อ E
ธรรมะข้อ E
ใช่ไหมอ่ะกินธรรมะข้อ
กินธรรมะ
E อ๋อบลีดข้อ F
ข้อ A คือ Fairy Tail
ข้อ D
B คือ Blue Exorcist ป่ะ C คือ
ไม่ใช่
Black Clover
เอกบาเฉยเลยอาจารย์
D คือ Reborn
เฮ้ยชาร์ปก็รู้เยอะนี่
แต่ไม่ได้ดูไง
การ์ตูนโชเนนหมดเลยเนี่ยการ์ตูนผู้ชายหมดเลย
รู้แค่บางคนนะเนี่ย
ใครใช้อาวุธอะไรเหรอใช้อาวุธเหมือนกันคาถาโล่เวทปราณปราณไม่ใช่
ปราณ
ตอบแล้วเหรอทุกคนตอบหมดแล้วเหรอ บอกก่อนเลยนะ ว่าเรามั่วบอกก่อนเลยอันเนี้ย
อ่ะโอเค3 2 1เปิด
ปึ๊บ อ่า
อุ้ย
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 A B C D เลยเหรอ
จะติดลบหรือเปล่า
อ้าว B กับ D อ้าว B กับ C อันนี้เราก็วนๆกันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
อืม
คิดว่าเป็นอาวุธอะไร
มั่นใจขนาดไหน
คิดว่าเป็นดาบนะอ่า
เหมือนกันคิดเหมือนกัน
เออ
ซอฟอะคิดว่าดาบไหม
ไม่ก็คิดว่า something ที่อยู่ในมือเหมือนกันก็คือดาบ ใช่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 
ก็คือเอลซ่าเนี่ยพลังเขาคืออะไรนะเขาเปลี่ยนชุดเกราะได้ใช่ไหมแต่เขาก็ถือดาบอ่ะก็เลยจะนับว่าเป็นพลังว่าเป็นอาวุธเดียวกันไหมเอ้ยเขาใช้หลากหลายด้วยนี่หว่าใช่ไหม
ตัวหลอกหรือเปล่า
แย่แล้ว เราดันไปจำภาพชุดเกราะนี้เขาถือดาบไงแต่ว่าพอตอนเขาเปลี่ยนเกราะเขาเปลี่ยนอาวุธด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ถ้าเคยถือก็แสดงว่าใช้แหละ
อ่าแต่ถ้าทีมงานไม่คิดอย่างนั้นก็แปลว่าไม่ใช้
โอ้ถ้าเคยถือก็ใช้
อ๋อ
อ่ะมาดูเฉลยดีกว่า3 2 1เฉลย
อ่าเป็นไง
โอ้โหคุณน็อตเก็บเรียบ
ไอ้ดาบเก็บเรียบครับ4 คะแนน
คือแต่กินธรรมะเนี่ยแม้ว่าจะใช้ร่มเหมือนดาบแต่ว่าก็จะนับว่าเป็นร่มใช่ไหมคะ
ใช่เขาใช้
แต่
เป็น
ร่ม
ลมก็เป็นอาวุธนะเออ
ปืน โล่เป็นปืนยิงผี
ลมเป็นปืนตึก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 
เฮ้ยข้อนี้ก็ถือว่าเรายังไม่เสียแต้มชาร์ปก็ได้แต้มใช่ไหม
อ่า
ได้
แต่คนที่ได้แต้มเต็มแม็กที่สุดนะคะคุณน็อตค่ะ
เอ้
อุ้ยตอนนี้น็อตนำแล้วอะ
ยเอาละ มาโค่นมาโค่นวันนี้
มาโค่นเลยตอนนี้ชาร์ป4คะแนนเรา5คะแนนแล้วคุณน็อต6คะแนนค่ะ
เอ้
ไปเลย
ย อันนี้แพ้ชนะยึดช่องไหมแบบเป็นศักดิ์ศรีของยูทูบเบอร์
อ๋อเอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
จะบอกว่าอันเนี้ยสองข้อนี้เป็นข้อแบบ test ภูมิ
อ๋อ
ข้อต่อไปจะเริ่มแฟนตาซีแล้ว
อ่ะภูมิคุ้มกันตกแล้ว
ไม่ได้ออกกำลังกาย
โอเคอ่ะพร้อมนะข้อต่อมาตัวละครที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปี
โอ
เฮ้ยเขาอุตส่าห์บ้อกตัวเลขแล้วนะมากกว่า 1,000
มากกว่า 1,000ปี
บอกเลยบอกเลยใช่
บางคนเอา900มาอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ใช่ 999ก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว
อืม
มันมีแน่เลยอยู่ในนี้ใช่ไหม
จะรู้ไหมเนี่ย
แต่อันนี้เอามาแบบไม่คอรหาแน่นอนไม่ต้องห่วง
อืม
มาโจทย์มา
อืม
โอ้โหเกินพันปีเหรอเฮ้ยเราว่ามูซันเนี่ยพันเฮ้ย
ไม่แน่ใจเลย
อ้าวแย่แล้วแย่แล้วมูซันเกินพันป่ะ
โห
ไม่แน่ใจ
พันปีไม่แน่ใจเลยอ่ะ
โอ้
อ่ามูซันพันปีเลยอ่ะ
นี่ไงพ้องเสียงนะมูซันพันปี
อ๋อมาคนแต่งมาคนไทยเหรอเนี่ย
มูซันพันปีโหไม่มั่นใจเลยอ่ะคือบางเรื่องเนาะเขาอาจจะแบบ500ปี 900 6
คือต้องมีสองตัว ในนี้สองตัวแน่ๆที่อายุเกินพันปี
ขั้นต่ำ2ตัวแน่นอน
โห
ทำไมเรารู้สึกว่ามูซันเขาเอามาหลอกอ่ะเหมือนแบบการ์ตูนใหม่ๆไวๆคนเราก็จะจำได้ว่าไอพวกอสูรเนี่ยนะอายุมา
หรอ
อยู่นาน
อายุยืน
นาน
จริงๆอาจจะแบบ500ปีอะไรเงี้ย
คือทุกเรื่องเนี่ยรู้จักแต่ว่าก็ไม่ได้แบบติดตามจนจบขนาดนั้นทุกเรื่องอะนะอย่างยายบะเนี่ยก็คือดูถึงซีซั่น3เขายังไม่ได้เปิดเผยอายุหรือเปล่าหรือเปิดเผยแล้ว
เราว่ามันผ่าน
พูดผ่าน
อ๋อ
มันมีพูดผ่านกับเป็นการประเมินอายุผ่าน dialogue ของอสูรที่เหลือไงถ้าสมมติว่ามูซันแบบเป็นหัว
อืม
head ใช่ไหมถ้าตัวอื่นๆอายุแบบพันปีหรือ999ปีอ่ะมูซันก็ต้องโตกว่าไง
อืม อืม หรือไม่ก็แบบหน่วยพิฆาตอสูรเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วซึ่งยุคนั้นผ่านมาพันปีแล้ว
ใช่ไหม เฮ้ยมันมีข้ามยุคกันอยู่นี่
เดี๋ยวนะ ไอ้ 1,000 ปีเนี่ยนับจากพศเราหรือนับจากแค่พศในเรื่อง
จริงจังขนาดนี้เลยเนี่ย
เอ้าก็อันนี้มันเป็นยุคไทโชใช่ไหมไอ้ยุคไทโชก็
คือ จะเทียบไทโชมาเทียบกับปีปัจจุบันไหมหรือหมายถึงเอาเนื้อเรื่องใช่ไหม
จะ เออใช่ใช่
เฮ้ยนี่เขาหลักแหลมมากเลยนะเนี่ย
จะนับจากวันเกิดของมูซันไปถึงยุคไทโชหรือมาจากวันเกิดมูซันไปถึงวันนี้ที่เป็น 2023
ถ้านับอย่างนั้นจะกี่พันปีแล้วนะต้องนับว่าในเรื่องมีบอกทุกเรื่องในนี้คือมีบอกอายุตัวเองหมดเลย
เดาขอเดา
เดาแล้วกัน
พร้อมค่ะ
เฮ้ช้าป่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ 3 2 1เปิด
เจ
ตอบตัวเดียวพอ
น ทุกคนมุ่งไปที่มูซันมากถ้าไม่ใช่ฮาเลยนะ
อืม <laughs> เออแต่ว่าดีอ่ะไม่ใช่เพราะว่ามันตอนแรกมันเป็นเด็กที่รุ่นเดียวกันกับพระเอกภาค
มู ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งใช่ไหม
อืมใช่ใช่
โชทาโร่
ส่วนรีบอร์นเนี่ยคือแค่เป็นผู้ใหญ่แล้วโดนกลับไปเป็นเด็กเฉย
อ่ะโอเคเปิดเฉลยดีกว่าโอเค3 2 1เฉลย
ๆครับ
นี่โอ
โอ้
้
อ่า
เฮ้ยชาร์ปได้3เลย
เย
ข้อนี้ชาร์ป
้
โอ
ตอบถูกหมด้เลยนะคะแล้วข้อนี้นะคะชาร์ปได้ไป3คะแนนซอฟได้ 2คะแนนแล้วก็คุณน็อตได้1
นะ โอ้
เย
คะแนนอุ้ย
เอ๊ะอุ้ยสูสี
้
เฮ้ยตอนนี้คือแบบ
มาก
โอ้ย
หยุดรายการที่ตอนนี้เลยไหมตอนนี้เราเหมือนแบบเล่น
สูสีสุดๆ
slot machine อยู่แล้วก็ 777 เราจบกันที่ตรงนี้ไหม
สมานฉันท์มากเลยนะ
มันจบไม่ได้สิที่จบไม่ได้เพราะว่าวันนี้มีบทลงโทษด้วย
อืมอ๋อไม่งั้นจะต้องลงโทษ3คน
เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ววันนี้บทลงโทษ
ครับ
ข้อต่อมาพร้อมนะ3 2 1โจทย์มา
อนิเมะเรื่องไหนเป็นแนวต่างโลกเหมือนกันโอ้อันนี้เรามีประเด็นมากเลยขอกด
ประเด็นของ
กดเลยเหรอ
คำว่าต่างโลกเนี่ยตั้งแต่คราวก่อนละมันมีหลายมุมมองมากของความต่าง
ซอฟคือ
อืม
โลกอ่ะ
รอบที่แล้วมันอาจจะบั๊กนิดนึงรอบที่แล้วมันโดนเรื่องที่ว่าเข้าไปในเกมแล้วถ้าออกจากเกมได้เอ๊ะอย่างนี้นะเป็นอิเซไคหรือเปล่ารอบนี้จะชัวร์ๆเลยว่าตัดอนิเมะที่ออกเข้าไปในเกมออกไปแล้วคราวนี้จะเป็น
ไปจริง
เรียกว่าต่างโลกจริงๆต่างโลกที่ว่าแบบโลกจริงกับอีกโลกหนึ่ง
อืม
แล้วถ้า multiverse timeline ซ้อนนี้คนละโลกไหม
อ่ะ
เอาว่าอันเนี้ยไปเอาข้อมูลมาจากในแบบวิกิเลยว่าอันเนี้ยเป็นอิเซไคชองราแน่นอนอะไรอย่างงี้
ๆอ่าโอเค
โจทย์มา
โอ้ my god
โอ้
คือคำเดี๋ยวนะคำว่าอิเซไคมันคือมันต้องมีการย้ายโลกใช่ไหม
วะ
มันต้องมีการย้ายโลก
ไม่ใช่แค่การอยู่โลกแฟนตาซีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่การตายแล้วเกิดใหม่มันต้องย้ายโลกด้วย
ถูกต้อง
เฮ้ยตายแล้วเกิดใหม่ก็เหมือนย้ายโลกนะ
ถูกไหม ตายแล้วเกิดใหม่นะไหม
ย้ายเซิร์ฟไปเลยนะ
ไม่ตายแล้วเกิดใหม่แต่เกิดในโลกเดิมนับเป็นอิเซไคไหม
อ่ะอันนี้ต้องลองวิเคราะห์ดูครับ
อ่าเพราะมันมี
ดูรอยยิ้มดูรอยยิ้ม
เพราะในนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ตายแล้วเกิดในโลกเดิมแค่เกิดใหม่เฉยๆเฮ้ยจะให้บอกเหรอ
เรื่องไหนหรอ ไม่รู้
บอกก็จบสิ
เรื่องไหนอะ
คือที่รู้แน่ๆมีอันหนึ่งชัวร์ๆแล้วก็ไม่ใช่อันหนึ่งชัวร์ๆแต่อันที่เหลือเนี่ยไม่แน่ใจ
เอ๊ะ แล้วถ้าแบบพี่นอตบอกเช่นสมมติว่าเป็นเมะที่แบบมีความทรงจำจากชาติที่แล้วอยู่ก็ตายจากโลกนี้แล้วกลับมาเกิดใหม่เป็นชีวิตใหม่แล้วในโลกเดิมแต่มันมีบาง
ในโลกเดิม
part ที่ระลึกได้ถึงโลกที่แล้วที่ตัวเองอยู่แบบชาติที่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้นับเป็นคนละโลกปะ
ถ้าระลึกชาติที่แล้วแต่ชาติที่แล้วอ่ะอยู่ในโลกเดียวกันก็ยังไม่นับเป็นอิเซไคเพราะเซไคคือโลกไงอิเซไคก็คือไม่ใช่โลกนึกออกปะมันคือโลกใหม่
อ่า ไปโลกใหม่
ต้องไปโลกใหม่
เฮ้ยเราแบบเป็นศูนย์มากเลยอันเนี้ยแต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้อ่ะ
เอาแล้วถ้าไม่รู้เราอาจจะไม่ตอบไปก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวก็เสียเปรียบเปล่าๆใส่ศูนย์ไปเลย
เราจำต้นเรื่องไอ้เรื่องเอไม่ได้
ใช่ไหมเออ
เออเราจำไม่ได้แล้วอะ
รู้แต่ว่าเขาลงดันเจียนใช่ไหม
ใช่ใช่
คำว่าต่างโลกนี่เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันแล้วแต่คนมองมากเลยอะ
อืม
อยากตอบ6ไหมลุ้นดู
อืมลุ้น
ตอบจริงนะ แล้วก็จะ7เนี่ยเพี้ยวเหลือหนึ่ง
ตอบหกอาจจะติดลบบานเลย เฮ้ย
บังเอิญว่าได้ดูมาบ้าง
คือข้อ B เนี่ยไม่เคยดูแต่ว่าดูจากเสื้อผ้าตัวละครเนี่ยมันดูมีความ contrast กันเยอะระหว่างแบบเนี่ย
อ่า
ชุดสูทกับชุดแฟนตาซีเลยแปลว่ามัน
เขาจะเป็นน้องเมดเนี่ยทำพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ย หัวชมพูยาวเฟื้อยม้วนเกลียวขนาดนั้น
เอ
ไม่น่าอยู่ในโลกจริง
อ มีหูเอลฟ์ด้วยนะ
เออเอา
เขาคอสเพย์หรือ
เอา
ซัดเลย
เปล่า
เอา
ซัดเลยอันนี้เอาใส่เข้าไป
คือจะบอกว่าเรื่องเหล่านี้พูดชื่อเรื่องไม่ได้เลย
เพราะมันพูดอยู่ในชื่ออยู่แล้ว
เพราะมันชื่อพูดอยู่ในชื่อ
อ่า
แต่จริงๆจากภาพมันก็มีใบ้อยู่นะ
มา
พร้อมนะ3 2 1เปิด
ปั๊บ
อะไรอ่ะ
D B
อุ้ย
B D F
B E F
B E F B D B
โหทุกคนดูกล้าเสี่ยงกันหมดเลยดูแบบตอบกัน
High risk high return ไง
เออตอบกันสามตอบกันสามตลอดเลย
แต่ทุกคนมั่นใจข้อ B มากเลยเนี่ย
ไม่รู้อาจจะหลงคำพูดผมไงตะกี้
อาจจะใช่
จริง
อาจจะใช่
เออ
จะบอกว่ารอบนี้เริ่มมีคนโดนลบคะแนนแล้ว
อ่านั่นคืออันนี้นั่นเอง
เดี๋ยว
<laughs>
ดูว่าทั้งหมดเหลือแค่คนเดียวหรือสองคน
อ๋อหรือว่า B
บีหรอ
B ไปกันหมดหรือเปล่า
โหเขาหลอกอ่ะเนี่ย
มันอาจจะแค่มีไอ้นั่นมันใส่ชุดสูทเฉยๆไม่มีอะไร
อ่ะเฉลยดีกว่า3 2 1เฉลย
เย
เกิดใหม่ต่างโลก
้ B D F
อ้าวเราจริงด้วย
ซอฟโดนลบ1คะแนนแต่ว่าซอฟตอบ3ก็ได้1คะแนนได้แค่1คะแนน
เย้
กลายเป็นว่าชาร์ปนำแล้วเนี่ยชาร์ป10คะแนน
โอเค ใช
นี่
่
ข้อ F พี่เคยดูไหมเนี่ย
เคยดู
โอ
โชคดีที่ได้ดู
้ เออเรื่อง
ไปดูตอนไหนอะ
ดูตอนเข้าห้องน้ำ
อีกแล้วนะ
มัน skim ดูแล้วไปเจออะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็สนุกดี
แล้วไม่เคยเอามาเล่าด้วย คือฟาร์มข้อมูลไว้เผื่อมาเล่นเกมกันนี้แล้วก็มาชนะเงี้ย
ใช่
ห้องน้ำที่ผมอีก
ใจลอยมากน้องครีเอทีฟคือกุมปากแบบทำไมพี่เขาโหดร้ายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันช่วงนั้นมันหาอะไรดูจริงๆ
เธอ skim ดูกี่ตอนเนี่ย
ดูจนจบเลย
โอ้โห เข้าห้องน้ำนานเหมือนกันนะ
หลายวันมันดูหลายวันอยู่
ก็ว่าห้องน้ำเต็มตลอดเลยอยู่ออฟฟิศ
เออสูสีมากเลยนะคะแนนห่างคนละหนึ่งเอง
อ่ะข้อต่อมาข้อนี้จะเริ่มเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสียงละไกลๆไปก่อนเลย
เรื่องเสียงอีกแล้วเหรอ
ลองดู
นักพากย์แน่เลยอ่ะ
อ่ะโจทย์ข้อต่อมา
ถ้านักพากย์ก็ไม่รู้เลย
นักพากย์ที่ปรากฏเคยพากย์ตัวละครใดต่อไปนี้
นักพากย์ไทย
ถามว่ารู้จักท่านคนนี้หรือเปล่าเรียกว่าท่านผู้นี้ชื่อว่าไกวันเราจะเรียกว่าอาไกวัน
บ้าง ตาไกล
อืม
อากายวัน
ที่ทำข้อนี้มาเพราะว่าเป็นเกียรติแก่อาไกวันเพราะว่าท่านเพิ่งเสียแล้วเมื่อไม่นานมานี้ซึ่ง
เขาเสียชีวิต
อ๋อ
เขาอาจจะเป็นคนที่พากย์เสียงตัวละครหลักเยอะมากจริงๆในวันไทย
เราเชื่อว่าพวกเราทุกคนต้องเกิดมาจากเสียงเขา
ผม จำเสียงเขาได้
เนี่ยเดี๋ยวก็เลยเนี่ยเอาคลิปเสียงมาให้ด้วยวันนี้เอามาให้ลองฟังด้วยก็คือเนี่ยตัวละครเบจิต้าเลย
อ่ะถ้าเปิดเบจิต้าใช่ไหม
อืม
อ่าจำได้เลย
ลองเปิด
นึกเสียงออกคาคารอต
พลังต่อสู้ 7,000 8,000 บ้านะ มากกว่า 8,000 น่ะ อย่าฝืนสิทรัง ออกจากห้องไปซะ แรงโน้มถ่วง150 เท่าเนี่ยนายจะไม่ไหวหรอก
เสียงประมาณนี้
ไม่ยากไม่ยาก
จำเสียงพอได้
โอเคอ่ะช้อยมา
อืม มีโคนันทางถนัดเราด้วยเนี่ย
โอ้ยสองตัวละครเลย
ว่าไงคุโดะ
ใช่นะเราว่าเฮจินี่ใช่เนาะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่นะแต่ว่าเซตการพากย์โคนันก็มีเปลี่ยนไปหลายเซตอยู่เหมือนกันนะคะ
ยิ่งชินจังเนี่ยหลายเซตมาก
ใช่คือแค่
แค่เคยพาก
เคยพากย์ก็นับ
แค่
อืม
ใช่ไหมคะ
เคยพากก็โอเค
โอ้วันพีช
โอ้ลูรูทเหรอ
วันพีช
ลูรูทมีภาคไทยด้วยเหรอ
ดีกับอีเราไม่เคยดูเลยอะไม่เคยดูภาค
อืม
ทุกคนดูเป็นไปได้หรือข้อนี้เขาอาจจะหมายถึงทุกข้อแต่ C มีภาคไทยเหรอ
คูโด
ซีมนั่นดิมีภาคไทยด้วย
เรามั่นใจว่า A B F เพราะเราดู แต่ D กับ
อืม
E เราไม่มั่นใจ
อีหรือว่าจะเป็นนักต่อยวะ
อย่างที่บอกนะว่ามีหลายเจนเหมือนกันนะบางเรื่องอ่ะคนพากย์เขาเปลี่ยนแล้วลายเสียงเขาก็จะมีการแบบเทสให้มันใกล้เคียงไม่หลุดเดิมได้
อ่ะผมค่อนข้างมั่นใจ
เอ๊ะแล้วจำได้ว่าพ่อจินจังก็เคยมารอบที่แล้วปะที่เคยเล่น
ไม่รู้ไหนๆเราก็แพ้คะแนนเราก็น้อยกว่าเราไม่มีอะไรจะเสียค่ะทุ่มสุดตัวค่ะ
อ่า
อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จครับ
โอเค3 2 1เปิด
เจนเจ
แหม
น
เฮ้ยวาน
สามสี่ห้าห้าเลยเหรอหนึ่งสองสามสี่
ห้าเหมือนกันนี่ A B D F E เอ้ยตอบเหมือนกันเลยนะเนี่ย
อุ้ย ผมนี่ตอบน้อยกว่าเสมอทุกข้อเลยนะ
แต่คุณไม่เคยผิดเลยนะ
เว้นอีใช่ไหม
คุณอย่าตอบเยอะเหมือนเราลบผิดแล้วโดนลบคะแนนแบบเราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเท่าไหร่
เออ เออ เน้น E กับ C เพราะว่า E เนี่ยคุ้นๆว่าไม่ใช่นะส่วน C อ่ะไม่เคยฟังเสียงไทย
อ่า
ไม่เหตุผลเดียวกันเลยข้อ C ปรากฏมีนี่
อ่ะมาเฉลยดีกว่า3 2 1เฉลย
อ่ะ นี
เฮ้ย่
อ้าวเก็บอีกแล้วครับ
นอ ตสุดยอด
เรากับซอฟหายหนึ่งคะแนนนะ
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะเราขออนุญาตอันนี้ไม่ใช่การแก้ตัวนะเราที่เหตุผลที่ตอบตามเนี้ยทั้งหมดเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เราคิดอ่ะเรารู้สึกว่าทีมพี่ๆนักพากย์ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนาะส่วนใหญ่ถ้าแบบใช้คำว่าเป็นรุ่นบุกเบิกอาชีพนักพากย์การ์ตูนแบบเนี้ย
อืม
ทุกเรื่องเด่นๆดังๆเรื่องใหญ่ๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วเราเชื่อว่าจะผ่านฝีมือมาทุกคนทุกตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่ก็เลยแอบคิดว่าบางเรื่องบางเสียงอาจจะไม่เข้าใจอาจจะเป็นเขาก็ได้นะ
เขาอาจจะเคยไป cast มาแล้วก็ได้อาจจะมี demo ที่เราไม่เคยฟัง
<laughs> อาจจะมี demo
แต่จริงๆอาไกวันอ่ะดังที่สุดคือเบจิต้ากับโซโลนี่แหละ
อ่า
นี่ดังที่สุดของเขาจริงๆอ่ะสรุปคะแนน
ยอดเลยสุดยอดเลย
ตอนนี้ซอฟ11คะแนนแล้วก็ชาร์ปกับคุณน็อตเท่ากันแล้ว13 คะแนน
เย้
ข้อต่อมา
จะบอกว่าตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
อ่
อ๋ออุ้ย
ครึ่งทางแล้ว
า
ครึ่งทางเรายังตามทันอยู่
ใช่นิดเดียวเอง
จริง
ก็แค่หวังให้มีคนตอบผิด
ทำไมซอฟหันมาทางเราอ่ะ
ไม่เรามองหน้าเฮจิอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่
จริงเหรอคุณโดะ
จริง
โจทย์ มา
ตัวละครใดต่อไปนี้เป็นเพศชายรู้เลยว่าภาพต้องแบบ
ภาพมันต้องแปลกๆแน่นอน
ภาพต้องแยกไม่ออกอ่ะ
ภาพต้องสวยแน่ๆ
เพศชาย
ถ้าไม่สวยก็ตัวแปลกๆไปเลยอ่ะแบบเป็น
อืม
เช่นแบบ
สลามอะไรอย่างเงี้ย
เป็นก้อนหินไง
เออเป็นก้อนหิน
บอกก่อนว่าอันนี้คือไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่อง transgender ไม่มีอันนี้คือชายในเรื่องมีบอกว่าเขาอาจจะแค่แต่งหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูโจทย์เอา
อืม
โอเค
โจทย์มา
นั่นไงอย่างที่คิดเลยจ้า
อืม
โอ้ยเรารู้ตัวหนึ่งแน่ๆ
มันเอาพี่หรือเอาน้องมาวะเนี่ย
แต่ที่เหลือไม่รู้อ่ะ
ซอฟรู้ตัวหนึ่งเลยเหรอ
ใช่เรารู้ตัวหนึ่งเลยแบบตัวหนึ่งเลยอ่ะ
ทำไมเรารู้เกือบทุกตัวเลยวะ
ทำไมเราไม่รู้เลย
หมายถึงรู้ตัวหนึ่งแบบรู้แน่ๆว่าเป็นผู้ชายแต่นอกนั้นนะไม่มั่นใจไง
อืมเอาละ
ข้อ B จากเรื่องอะไรอ่ะพนันเซียนพนันเหรอ
ข้อ B จากโซมะ
โซมะ
ใช่
อ๋อโซมะ
แต่คือผมจำลายเส้นได้แต่ไม่จำหน้าตัวนี้ไม่ได้อะ
โซมะมีผู้ชายแต่งสวยอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยหรือว่านี่คือโซมะเอง
เฮ้ยซอฟดูแค่ซีซั่นหนึ่งหรือเปล่า
เออผมดูแค่ซีซั่นหนึ่ง
ใช่ข้อ E เนี่ยน่าจะไม่ใช่
คือข้อ C มันมีเป็นพี่น้องใช่ไหม
ทำไมอ่ะ ใช่
เราอองละตอนนี้สมองเรา
เจอข้อนี้สมองบวมเลย
ข้ อ E ที่เราคิดว่าไม่น่าใช่แน่ๆเพราะว่าเห็นทวดทรงหน้าอก
เพราะว่า อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เขาอาจจะใส่ดันก็ได้
ก็จริงเนอะในโลกอนิเมะอะไรก็เป็นไปได้
ไม่อาจเป็นกล้าม
เออกล้าม
เล่นแต่กล้ามอกอย่างเดียว
จะมาเป็นแบบ
ข้อดีก็เหมือนคุ้นๆนะว่าจะใช่
ใช่
สังเกต react
ข้อดีมาจากเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ผมหว่านไปเรื่อยแล้วสังเกต react ไงว่าแบบทำหน้ายังไง
อ๋อ
ดูจากที่ผ่านมาเฉลยทุกข้อมี4ตัวทุกข้อเลยวะ
น็อตกำลังจะบอกว่า
ดิ่งเลยแบบ A B C D F
อ๋อ
นี่มันลงทุนจากสถิติ
อย่างน้อยยังได้2คะแนนนะ
เออจริงด้วย
ถ้า3 3เหลือศูนย์เลยนะ
แต่จากสถิติ5ข้อที่ผ่านมาเนี่ยมีถูก4ข้อมาตลอดเลย
<laughs> จริงด้วย
อย่าไว้ใจทีมงานเราขนาดนั้นทีมงานเราไม่มีสถิติ
อืม
เราตอบแล้วครับ
เราตอบแล้ว
อ่ะตอบแล้ว
อ่ะ3 2 1เปิด
เจนเจ
ปึ๊บ
น
เนี่ยผมว่า
D F
C อ่ะพี่ชาร์ปรู้ว่าใช่แต่พี่ชาร์ปหย่อน
ทำไมเป็นแบบไม่มันจะมันไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
แทร็ปไว้ นี่ตัวนี้มันตัวพี่หรือตัวน้องนะเนี่ย หย่อนไว้
ของเราล่ะ
D อ่ะใช่ชัวร์จำได้
D เราไม่มั่นใจ แต่ F อะชัวร์มาก
โอเคมาเฉลยดีกว่า3 2 1เฉลย
ปึ๊บ
เย
A C D F ก็
้
ชาร์ปเก็บหมดอีกแล้วอ่ะ
คือ เก็บหมดเลยผมโดนลบด้วย
D F
อ๋อเขาเป็นผู้หญิงจริง
เราโดนอันนั้นได้1คะแนนใช่ไหม
อืม
อ๋อคุณน็อตก็1คะแนนเหมือนกันไม่ได้โดนลบ
ว้าว
เริ่มไปไกลแล้ว
ตอนนี้ปล่อยเขาเราอะแข่งกัน <laughs> เอ้าแล้วเราข้อ B เราก็เข้าใจจริงๆว่าเป็นโซมะแต่งหญิงมานะเนี่ย
ฮะเอา
ไม่ใช่
ผมพูดเล่น
น็อตหลอกอ่ะโดนน็อตหลอกอ่ะ
ไม่น็อตไม่ได้หลอกเรา
ก็ยังตอบเองด้วยนะ
เราโดนมือปริศนาหลอก
ไม่ได้พูดอะไรเลยซอฟดูแค่ซีซั่นหนึ่งหรือเปล่า
เอ๊ะหรือว่าจริงๆมันมี moment อย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะคะแนนของพวกเราทั้ง3คนนะคะชาร์ปเนี่ยนำโด่งมาอันดับ1เลยค่ะ17คะแนนตามมาด้วยคุณน็อต14คะแนนแล้วซอฟนะคะ12คะแนนค่ะ
เอ้
สู้ได้สู้ได้ สู้ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้สู้
ได้สู้
Bonus stage ข้อนี้เงื่อนไขคือตอบถูกคูณ 3 ตอบผิดคูณลบ3เหมือนกัน
รู้เลยเดี๋ยวมันต้องมีสับหลอกแน่เลยอะเราอยากทิ้งดิ่งมากเลยอะ
มันลบทีมันลบเยอะเลยนะ
ไม่ซีเรียสคะแนนน้อยอยู่แล้ว
3 2 1 เปิด
ยับยับเลย
โอ้